เราไปดูไฟไหม้ป่าแต่เป็นป่าพรุควนเคร็งที่นครศรีธรรมราชนะครับในรอบ 3 เดือนป่าพรุควนเคร็งแห่งนี้ไหม้ไป 20 กว่ารอบแล้วคุณนัทแล้วก็สร้างผลกระทบด้วยชาวบ้านในตำบลเคร็งอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวจะมีภาพช่วยกันเอาถังน้ำเนี่ยไปรดแบบนี้ภาพที่เห็นทางด้านขวามือนะครับช่วยกันดับไฟเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานส่วนหนึ่งชาวบ้านก็ต้องช่วยด้วยอีกมือหนึ่งเหมือนกันเพราะไฟที่มาจากแนวป่าพรุควนเคร็งมันประชิดกับสวนยางชาวบ้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เข้าไป ช่วยอย่างเต็มที่เท่าไหร่มันก็มีข้อจำกัดในพื้นที่นะครับป่าในพื้นที่ของตำบลเคร็งก็หนาแน่นตอนนี้ไม่ลามเป็นวันที่ 5 แล้วเจ้าหน้าที่เองยังคุมไม่ได้เลยฮะ
ครับสถานีควบคุมไฟป่าลุ่มน้ำปากพนังนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ได้ขอกำลังทหารจากกองทัพภาคที่4ฮะเข้ามาช่วยกันนะครับโดยขอรถน้ำเข้ามาช่วยดับน้ำในพื้นที่แล้วก็ประสานกับหน่วยบินฝนหลวงที่ตั้งอยู่จังหวัดสงขลานะฮะให้ช่วยทำฝนหลวงหน่อยให้ฝนตกลงมาบริเวณใจกลางของจุดที่มันเกิดไฟไหม้นะครับซึ่งตอนนี้สภาพแนวไฟเนี่ยนะฮะมีมากกว่า10จุดแล้วก็มันมีลมกันโชกแรงด้วยก็ทำให้พัดเอาตัวของกระแสไฟตัวของเปลวต่างๆนะฮะไปติดจุดอื่นทำให้ปริมาณ ไฟที่มันลุกลามเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวไฟเริ่มจะขยายวงกว้างไปแล้วนะครับคุณธนากรรับธรรมหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ระบุว่าไฟป่าพรุระลอกนี้หนักกว่าทุกครั้งครับเริ่มต้นแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งประสานงานทุกฝ่ายครับเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะแล้วก็พยายามที่จะทำแนวควบคุมไฟก่อนนะฮะตีวงให้ไฟเนี่ยมันอยู่ในขอบจำกัดจะได้ดับง่ายขึ้น
ครับ น่าเป็นห่วงนะครับไม่ติดกันเป็นวันที่ 5 แล้ว